สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เย้ๆแม่ฉันได้ออกข่าวแล้ว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ย เมื่อไหร่ข้าวเหนียวจะออกมาจากห้องเนี่ย แอบเล่นเกมอยู่ปะเนี่ย ต้องไปจัดการซะแล้ว มาแอบเล่นเกมอย่างนี้ได้ไง เดี๋ยวจะโดนตี โอ้ยข้อนี้มันตอบไงวะเนี่ย ลอง search หาใน Google ดีกว่า เฮ้ย ยากก็ยาก ใครจะไปทำได้ ครูเนาะให้อะไรยากๆมาก อู้ เซ็งชะมัดเลย ข้าวเหนียวทำอะไรน่ะลูก ไหนบอกว่าทำการบ้านไง นี่มานั่งเล่นเกมอย่างนี้ได้ไงฮะ แม่ใจเย็น หนูไม่ได้เล่นเกม แล้วนี่อ่ะคืออะไรไม่ได้เล่นเกมแล้วคืออะไร โหแม่หนู search หาคำตอบใน Google อยู่ ในหนังสืออ่ะมันไม่มีคำตอบ เฮ้ย ทำไมต้อง search หา Google ด้วย ในหนังสือก็มี แม่ก็บอกแล้วว่าหนังสือมันไม่มี มันมี แต่ลูกไม่ยอมหาให้มันดีๆก่อน แม่มันไม่มี แม่เชื่อหนูสิ มันไม่มี หนูดูแล้วก็คือแบบมันไม่มีเลยอะเอาดีๆอ่านทั้งหน้าแล้วก็ไม่มี ขี้โมปะเนี่ยลูก เปล่าหนูพูดความจริง แม่ไม่เชื่อ เราอะต้องแอบเล่นเกมแน่ๆไหนบอกทำการบ้านไง ลุกมานี่เลย แม่ ก็บอกว่าหาคำตอบอยู่ แม่ไม่เชื่อก็เรื่องของแม่ดิ ก็หนูพูดความจริงไปแล้วแล้วหนูจะโกหกแม่ไปทำไมอะการบ้านยากๆใครจะไปทำได้ แหม การบ้านของป.5 เองเด็กป.2 ก็ยังทำได้เลย แม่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  แล้วแม่จำได้หรือเปล่าที่เรียนมา มาทำให้หนูดิ แหน มีการมายอกย้อนซะด้วย ออกไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ รู้แล้วไอ้อ้วน เอ้า มาด่าฉันว่าอ้วนอีก น้อย เห็นแบบนั้นนะ มันไม่ได้ผอมเอ้ยมันไม่ได้ท้องหรอก มันแค่อ้วน อย่าคิดนะว่าดูไม่ออกอ่ะ เออ เป็นอะไร กับข้าวมันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไข่นี่กลิ่นคาวมากเลย แถมมีเปลือกไข่อีก นี่แม่ทอดไข่ไปทั้งเปลือกเลยเหรอเนี่ย ใช่นะสิ เหม็นมากเลยอะถ้าทำขนาดนี้นะ หมาก็ยังไม่กินหรอก เอ้า ไอเด็กคนนี้ สัก วันหนึ่งแกต้องโดน มาเลยค่ะหนูไม่กลัว พูดอะไรไม่เคยฟังเลยไม่เคยฟังฉันเลย ฉันเป็นแม่แกนะอุ้มท้องแกมาตั้ง9 เดือนหัดฟังฉันเหมือนลูกคนอื่นบ้างสิ แหมแม่ เหมือนลูกป้าข้างบ้านเขาอะ ป้าข้างบ้านลูกป้าข้างบ้านเขาเรียนได้ที่หนึ่งสอบได้ที่หนึ่งเกรด4ทุกวิชาไม่มีติดรมสอะไรใดๆทั้งนั้น โหแม่ถ้าเกิดจะเอาหนูไปเปรียบเทียบขนาดนี้นะแม่ ก็ไปเอาลูกข้างบ้านมาเลี้ยงดูดิมาเลี้ยงดิฮะ หนูก็อยากได้แม่เหมือนพี่ข้างบ้านเหมือนกันแหละแม่ที่เข้าอกเข้าใจลูกเอาอกเอาใจลูก เข้าใจภาษาวัยรุ่นเข้าใจชีวิตวัยรุ่นไม่เหมือนแม่ แม่คนนี้หัวหมอหัวโบราณแถม เหมือนอะไร เหมือนอะไรเหมือนผีปอบเลยอะน้อยนี่แก หนูไม่รู้นะว่าวันหนึ่งแม่จะไป ชกไก่เขากินหรือเปล่าหรือไปจกตับใครกินหรือเปล่า อันดับแรกฉันก็จะจกตับแกกินนี่แหละไม่กลัวมาเลยค่ะ แม่งเด้ออะไรอะไรก็จะชอบเอาไปเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้านลูกข้างบ้านลูกข้างบ้านอยู่เสมออ่ะ พอฉันยอกย้อนแล้วเป็นไงเงียบเงียบเลยจ้าไม่กล้าเอ่ยปากเอ่ยคำเลยจ้า แม่งเด้อเล่นเกมคลายเครียดดีกว่า ตุ้ม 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 โอ้ยแม่ เดินเบาๆหน่อยดิแม่ง ไม่รู้ว่ากระเบื้องแตกกว่าไหน นี่ฉันไม่ได้หนักขนาดนั้นเลยนะยะ โอ๊ยอย่ามาใกล้เหม็นน่ะโซฟาบุบไปแล้วเนี่ยแม่หักไปละ นี่แกบูลลี่ฉันเหรอ นี่ทำอะไรอ่ะไหนบอกว่าหาคำตอบ หาคำตอบจนเสร็จแล้วค่ะแม่ หนูก็มาเล่นเกมคลายเครียดไง คลายเครียดหรือว่า จะทำให้หัวร้อนกว่าเดิม โอ๊ยแม่จะหัวร้อนเพราะแม่นี่แหละ หัดทำตัวให้เหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างนะลูกนะ ขนาดลูกป้าข้างบ้านวันหนึ่งเขาช่วยแม่กวาดบ้าน3 4 5 รอบน่ะเช้าเย็นกลางวันเที่ยง กลางวันเที่ยงมันก็เหมือนกันว่าค่ะแม่ นั่นแหละฉันอยากให้แกเหมือนลูกข้างบ้านคนนั้น แม่ก็ไปเอาเขามาเลี้ยงสิ ถ้างั้นแม่ก็ไปเอาลูกข้างบ้านมาเลี้ยงดิ น้อยฉันอยากให้แกปรับตัว แต่แม่เอาหนูไปเปรียบเทียบอยู่นะเคยคิดบ้างปะ เอ้า ใครจะไปเคยคิดฮะ เฮ้ย ข้าวเหนียว มาเก็บครีให้แม่หน่อยแม่ทำครีหกอะลูก โอ้ยแม่ ขี้ของตัวเองก็เก็บเองดิ จะเก็บดีๆหรือจะเก็บด้วยน้ำตา โอ้ยอยู่ไหนทีเนี้ย เก็บให้ก็ได้วะ อยู่นี่ เฮ้ยจะใช้นักไหนจะใช้อะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยขี้ของตัวเองก็เก็บเองดิไม่จะมาให้หนูเก็บอีกอะ ก็ใช้ไม่ได้เลยหรือยังไง ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไปตากผ้าให้แม่ด้วยนะโอ๊ยแม่ เกินไปปะ นี่ ใช้ฉันมากมากชอบใช้ฉันมากเลยใช่ไหมนี่แน่ย่า หน่อยนี่แน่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 ชอบใช้ฉันมากใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยดีนี่ที่ฉันใช้ไม้น่ะไม่ได้ใช้กระทะ หลับหรือยัง ฮัลโหล หลับแล้วเหรอ <laughs> หลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย <laughs> ประกันแม่ก็อยู่ด้วย <laughs> ประกันทรัพย์สินของฉันก็ต้อง ทรัพย์สินของแม่ก็ต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียว สวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาอยู่กับข่าวด่วนเจอกันแล้วอีกแล้วนะครับข่าวด่วนเจอวันนี้ก็จะเป็นข่าวด่วนที่ลูกสาวอกตัญญูได้ตบได้ตีแม่ สลบคาบันไดเลยครับถ้างั้นเราตะลุยไปบ้านของเด็กคนนั้นกันครับ ตอนนี้คุณแม่น่ากำลังจะโดน น่ากำลังจะส่งตัวคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ขับดีๆเถอะแม่ ไม่ เดี๋ยวมันออกกล้องเดี๋ยวมันได้ยินเสียงข่าวเงียบๆเฮ้ยถ่ายทอดสดอยู่เด้อ เอารถโรงพยาบาลยังมาอีกเลย ตามมาเลยนะครับนี่นะครับบ้านสีม่วงตรงนี้นะครับอยู่ที่หมู่บ้านที่89นะครับตำบลสี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมข้าว จังหวัดข้าวสวยสวยลี นะครับผมใครอยากมาได้เลยนะครับ มาครับ รถโรงพยาบาลยังไม่มาหรอหนู ถึงจะออกข่าวเลยเหรอคะแล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันตีแม่ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับวางไม้ลงก่อนก็ได้นะครับพี่เป็นนักข่าวเองพี่แค่มาทำข่าวเฮ้ยจะประจานจะเหรอ ไม้ยาวซะด้วยตรงนี้ก็น่าจะตีถึงหรอกมั้ง วางไม้ก่อนครับพี่แค่สัมภาษณ์เอง ถ้างั้นก็ได้ค่ะแต่ต้องไปสัมภาษณ์ด้านในบ้านนะคะ ได้ครับแล้วคุณแม่อยู่ไหนล่ะครับเนี่ย อ๋อ คุณแม่น่ะเหรอคะไม่เห็นเหมือนกันค่ะ ถ้างั้นขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับทำไมหนูถึงอยากรู้เหรอคะถ้าอยากรู้หนูก็จะบอกเลยค่ะ คือหนูอยากดังค่ะ เย้ <laughs> แม่จ๋าตื่นได้แล้ว พวกเราได้ออกข่าวแล้วค่ะเย้ <laughs> แม่ตื่นขึ้นมาดิ หมายความว่าไงเนี่ย จริงเหรอลูก เราได้ออกข่าวแล้วใช่ไหม โอ้ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะฉันเป็นคน คุณท้องเหรอครับทำไมให้ลูกตีอย่างนี้ล่ะครับ แม่ฉันไม่ได้ท้องค่ะ แม่ฉันมีแต่ไขมันล้วนๆค่ะ ไม่เชื่อเปิดดูเลยค่ะ แต่แม่แค่ใส่ชุดคนท้องเฉยๆใช่ค่ะ เหมือนปะล่ะคะไม่ได้ขี้มา3 ปีค่ะ เฮ้ยบ้านนี้เฮี้ยนว่ะ น่ากลัวชะมัดเลยกลับกันดีกว่า อย่าลืมเอาอันนี้ลงข่าวด้วยนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะโลกนี่เยี่ยมดีๆเยี่ยมมากๆเลย เยี่ยมนะคะแม่ใช่หนูเก่งเรื่องการแดงค่ะ แล้วต่อไปไปข่าวไหนกันต่อไปข่าวไหนกันต่อก็รับชมได้นะครับ ไปไหนกันต่อเหรอคะฉันขอไปด้วยคนสิคะ sorry นะคะไปไม่ได้ครับรถเต็มเอารถมอเตอร์ไซค์มาครับมันขึ้นได้แค่2 คน ให้ลูกฉันนั่งหน้าให้คนนี้ให้คุณขับแล้วก็ให้คนนี้ซ้อนท้ายแล้วเดี๋ยวฉันจะนอนลงบนหัวเลยโอ้อย่างนั้นไม่ได้หรอกครับมันอันตรายเกินไปนะคะ นะคะ sorry ครับไม่ได้ อย่าเพิ่งไปสิคะรอดิฉันด้วยค่ะคุณนักข่าวอย่าเพิ่งไปค่ะรอดิฉันด้วยเอาคุณนักข่าวไหนบอกว่ารถมาเลยคะทำไมได้อย่างนั้นไปล่ะคะให้ดิฉันไปส่งไหมคะ sorry ค่ะไม่เป็นไรผมเกรงใจ ฮะ ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอฉันก็ดูสวยดีออก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย